มีคำกล่าวว่า คนที่ยิ้มให้กับเหตุการณ์ปกตินั่นเป็นเรื่องที่ธรรมดาครับแต่ใครที่สามารถยิ้มให้ได้กับสถานการณ์ที่แย่ๆเรื่องที่เลวร้ายเขาบอกว่าคนนั้นมีหัวใจที่กล้าแข็งและพระเยซูคริสต์อยากให้เราเป็นคนที่มีหัวใจที่กล้าแข็งครับ
CGN THAI.
สวัสดีครับยินดีต้อนรับเข้าสู่รายการ Living Life กับผมปราชญา รายการที่จะนำท่านให้เข้าเฝ้าพระเจ้าใกล้ชิดพระองค์และก็ได้ศึกษาพระวจนะพระเจ้าด้วยกันวันนี้พระวจนะของพระเจ้าอยู่ในพระธรรมยอห์นในบทที่ 16 เริ่มจากข้อที่ 1 ไปถึงข้อที่ 15 ครับ
ยอห์นบทที่ 16 ข้อ 1 ถึง 15
เราบอกสิ่งเหล่านี้กับพวกท่านก็เพื่อไม่ให้ท่านท้อถอย เขาทั้งหลายจะไล่ท่านออกจากธรรมศาลา อันที่จริงวันนั้นจะมาถึง เมื่อทุกคนที่ประหารชีวิตของพวกท่านจะคิดว่าเขากำลังปรนนิบัติพระเจ้า เขาจะทำอย่างนั้นเพราะไม่รู้จักพระบิดาและไม่รู้จักเรา แต่เหตุที่เราบอกสิ่งเหล่านี้ให้ท่านฟัง ก็เพื่อว่าเมื่อถึงเวลาของพวกเขา ท่านจะได้ระลึกว่าเราบอกท่านไว้แล้ว เราไม่ได้บอกเรื่องนี้กับพวกท่านแต่แรก เพราะว่าเรายังอยู่กับท่าน แต่ตอนนี้เรากำลังจะไปหาผู้ทรงใช้เรามา และไม่มีใครในพวกท่านถามเราว่าจะไปที่ไหน แต่เพราะเราบอกเรื่องนี้กับพวกท่าน จิตใจของท่านจึงมีแต่ความทุกข์ อย่างไรก็ตาม เราจะบอกความจริงกับพวกท่าน คือการที่เราจากไปนั้นก็เพื่อประโยชน์ของท่าน เพราะถ้าเราไม่ไป องค์ผู้ช่วยก็จะไม่เสด็จมาหาพวกท่าน แต่ถ้าเราไปแล้ว เราก็จะใช้พระองค์มาหาท่าน เมื่อพระองค์เสด็จมาแล้ว พระองค์จะทรงทำให้โลกรู้แจ้งในเรื่องความบาป ความชอบธรรม และการพิพากษา ในเรื่องความบาปนั้น คือเพราะพวกเขาไม่วางใจในเรา ในเรื่องความชอบธรรมนั้น คือเพราะเราไปหาพระบิดา และพวกท่านจะไม่เห็นเราอีก ในเรื่องการพิพากษานั้น คือเพราะผู้ครองโลกนี้ถูกพิพากษาแล้ว เรายังมีอีกหลายสิ่งที่จะบอกกับพวกท่าน แต่ตอนนี้ท่านยังรับไม่ไหว เมื่อพระวิญญาณแห่งความจริงเสด็จมาแล้ว พระองค์จะนำพวกท่านไปสู่ความจริงทั้งมวล เพราะพระองค์จะไม่ตรัสโดยพลการ แต่พระองค์จะตรัสสิ่งที่พระองค์ทรงได้ยิน และพระองค์จะทรงแจ้งแก่พวกท่านถึงสิ่งต่างๆที่จะเกิดขึ้น พระองค์จะทรงให้เราได้รับเกียรติ เพราะว่าพระองค์จะทรงเอาสิ่งที่เป็นของเรามาแจ้งแก่พวกท่าน ทุกสิ่งที่พระบิดาทรงมีนั้นเป็นของเรา เพราะเหตุนี้เราจึงกล่าวว่า พระวิญญาณทรงเอาสิ่งที่เป็นของเรานั้นมาแจ้งแก่พวกท่าน
พระวจนะของพระเจ้าตอนนี้ยังต่อเนื่องจากบทที่ 15 มานะครับ และผมอยากจะเท้าความอย่างนี้ว่าพระประสงค์ของพระเจ้านั้น ปรารถนาให้ชีวิตของมนุษย์เรานั้นมีความสุข มีสันติสุข แล้วก็มีความชื่นชมยินดีในบทก่อนนั้นพระองค์ต้องการให้สาวกมีความชื่นชมยินดีแต่ขณะเดียวกันพระองค์ก็ค่อยๆเฉลยให้สาวกทราบว่าพระองค์จะไม่ได้อยู่กับเขาและจะมีเหตุการณ์บางอย่างเกิดขึ้นก็คือความเกลียดชังที่คนต่างๆนั้นมองเห็นว่าพวกเขาเป็นศัตรูทางความเชื่อศัตรูทางลัทธิของพวกเขาคือลัทธิยูดาห์นะครับพระเยซูได้บอกกับสาวกว่าต่อไปเนี่ยเมื่อเวลาที่พระองค์ไม่อยู่นั้นจะมีเรื่องที่เกิดขึ้นกับเขาจากการข่มเหงซึ่งบันทึกไว้ในข้อที่2บอกว่าในการข่มเหงทางความเชื่อเนี่ย พวกยิวด้วยกันเนี่ยอาจจะไล่เขาออกจากธรรมศาลาคือไม่ให้เข้ามาร่วมสมาคมด้วยการถูกปฏิเสธจากสังคมเนี่ยเป็นเรื่องที่ บางทีก็สร้างความเจ็บช้ำน้ำใจทีเดียวนะครับการถูกปฏิเสธจากคนเป็นเรื่องที่ยอมรับได้ยาก แต่ร้ายกว่านั้นยังมีอีกนะครับพระองค์ยังบอกว่าบางคนจะถูกประหารชีวิต การข่มเหงมาถึงขั้นที่เอาชีวิตกันทีเดียวโดยที่คนที่กระทำแบบนั้นเขากลับมีความรู้สึกว่าเขากำลังปกป้องพระศาสนาเขากำลังจริงจังกำลังทำเพื่อพระเจ้า แม้เหตุการณ์แบบนี้ทำให้เราระนึกถึงเรื่องราวของซาโลใช่ไหมครับตอนที่เขามีการเอาหินไปขว้างสเตเฟนในพระธรรมกิจการนะครับแล้วก็เปาโลเคยสารภาพว่าเขาเองนั้นร้อนรนและเข้าใจว่าสิ่งที่เขาทำนั้นเป็นการปรนนิบัติพระศาสนา ในโลกเราวันนี้ก็ยังเป็นแบบนี้นะครับมีคนเคร่งศาสนาแต่ว่าไม่ได้เข้าใจ หรือรู้จักพระเจ้าอย่างแท้จริงซึ่งพระองค์ก็พูดในตอนนี้เอาไว้ด้วยเช่นเดียวกันนะครับซึ่งเหล่านี้เนี่ยถ้าเราถูกกดดันแบบนี้จิตใจของเรามันจะเป็นทุกข์และในข้อที่1ใช้คำว่าท้อถอยนะครับแล้วในข้อที่6เนี่ยพระองค์บอกว่าเราบอกเรื่องนี้กับพวกท่านจิตใจของท่านจึงมีแต่ความทุกข์แล้วเมื่อกี้ผมบอกว่าเอ๊ะพระเจ้าต้องการให้เรามีสันติสุขหรือมีความชื่นชมยินดีแต่ทำไมดูมันย้อนแย้งแบบนี้ การรู้ความจริงอะไรบางสิ่งบางอย่างมันอาจจะทำให้เราไม่ได้มีความสุขก็ได้นะครับแต่พระองค์ก็ทราบครับดังนั้นพระองค์จึงต้องบอกวิธีด้วยเหมือนกันว่า จะทำอย่างไร ทุกท่านครับในสิ่งที่พระองค์กำลังพยายามจะบอกมาแล้วค่อยๆเฉลยมาเรื่อยๆเนี่ยโดยการปูพื้นฐานจากบทที่15คือถ้าเราเข้าสนิทในพระองค์นะครับนั่นก็จะทำให้เรายังคงเกิดผลอยู่ถ้าเราเป็นมิตรสหายของพระองค์ความผูกพันเราก็ยังซึมซาบความรักของพระองค์อยู่ แต่ขณะเดียวกันเนี่ยพระองค์บอกว่าถ้าเรารักซึ่งกันและกันเวลาที่มีความทุกข์มีปัญหาถูกข่มเหงอะไรแบบนี้การที่เรารักซึ่งกันและกันเนี่ยแหละครับมันจะทำให้เรานั้นรวมพลังกันอยู่ยังช่วยเหลือเกื้อกูลช่วยกันปกป้องช่วยกันอยู่นะครับมันก็เลยจะทำให้เรานั้นสามารถอุ่นใจได้อาจจะท้อแต่จะมีคนที่หนุนน้ำใจเราทีนี้พอจะเข้าใจหรือยังครับว่าทำไม พระองค์จึงกำชับมากๆเลยนะครับให้สาวกเนี่ยรักซึ่งกันและกันเพราะมันมีเหตุที่จะเกิดขึ้นในอนาคตคือคนจะเข้ามาข่มเหงหรือเข้ามาทำร้ายหรือเข้ามากดดันอะไรแบบนี้แต่ว่าถูกขับออกจากธรรมศาลาแต่ก็ยังมีกลุ่มชนผู้เชื่อด้วยกันเนี่ยเฝ้าดูแลยังมีกลุ่มที่จะหนุนนำใจมันก็จะไม่รู้สึกขาดอะไรไปนะครับขณะเดียวกันเองอาจจะถูกทำร้ายถึงชีวิตซึ่งมันอาจจะหลีกหนีไม่ได้แต่อย่างน้อยที่สุดการเข้าสนิทมันทำให้เรามั่นใจว่าชีวิตของเราอยู่ในองค์พระผู้เป็นเจ้าเดี๋ยวเราก็เป็นขึ้นจากความตายกับพระองค์นั่นเองนั่นก็คือสิ่งที่พระองค์กำลังจะบอกแล้วก็จะบอกถึงความสุขที่3หรือความชื่นชมยินดีที่มันเกิดขึ้นหลังจากที่เราอยู่ในกลุ่มคนของผู้เชื่อแล้วนะครับก็คือว่าพระองค์จะขอพระผู้ช่วยอีกผู้หนึ่งก็คือพระวิญญาณบริสุทธิ์เราจะมีความสุขตรงนี้นะครับซึ่งเป็นความสุขนิรันดร์เป็นความสุขแท้เพราะว่าองค์พระวิญญาณก็เหมือนองค์พระเยซูคริสต์พระเยซูคริสต์ก็คือองค์สันติราชองค์แห่งความสุขใช่ไหมครับดังนั้นเมื่อความเป็นพระองค์เองเนี่ยซึ่งพระองค์เป็นซึ่งพระองค์เนี่ยเข้ามาอยู่ในชีวิตของเราพระองค์เป็นองค์สันติราชมันก็จะทำให้เรามีความชื่นชมยินดีหรือความสุขที่แท้จริงท่ามกลางเหตุการณ์ที่มันอาจจะเลวร้ายได้นะครับเหตุการณ์ที่ไม่ได้เป็นไปอย่างที่เราคิดอย่างที่เราคาดหวังมันจะสุขจะสบายอย่างนั้นนะครับในขณะเดียวกันพระองค์ก็จะบอกว่าเมื่อพระวิญญาณบริสุทธิ์นั้นเสด็จมาจะเกิดอะไรขึ้นบ้างนะครับในข้อที่8บอกกับเราว่าพระองค์จะทำให้โลกนี้หรือระบบของโลกนี้หรืออาจจะเรียกว่าซาตานก็ได้นะครับหรือคนในโลกนี้รวมๆกันอย่างนี้นะครับแบ่งเป็น3ประเด็นอย่างนี้ในเรื่องของความบาปอันนี้พูดถึงตัวมนุษย์นะครับเราจะไม่มีทางสำนึกบาปเลยถ้าพระวิญญาณบริสุทธิ์ไม่ได้ช่วยให้เราเข้าใจว่าเราเป็นคนบาปสำนึกในความบาปเวลาเราทำบาปมากๆนะครับจิตใจของเรามันดื้อด้านสิ่งที่เป็นสัญชาตญาณเป็นจิตวินิจฉัยของเราเนี่ยมันตายลงนะครับเราก็เลยรู้สึกไม่รู้สึกว่าสิ่งที่เราทำนั้นมันผิดอะไรแถมอาจจะคุยโมโอ้อวดได้ว่าเราเก่งด้วยซ้ำไปดังนั้นพระวิญญาณบริสุทธิ์จะทำให้เราสำนึกในความบาปสำหรับเรื่องของความชอบธรรมหมายความว่าการไถ่บาปที่ไม้กางเขนและการคืนพระชนขององค์พระเยซูคริสต์เนี่ยเป็นความชอบธรรมและผู้เชื่อในพระองค์ก็จะกลายเป็นคนชอบธรรมแต่ในขณะเดียวกันการพิพากษาหมายถึงการที่พระองค์พิพากษาซาตานวิญญาณชั่วทั้งหลายที่ได้ทำผิดที่ร่อลวงมนุษย์นะครับนี่เราได้รู้ความจริงว่าเมื่อพระวิญญาณบริสุทธิ์เสด็จมาโลกจะได้รู้อะไรบ้างนะครับและก็เป็นสิ่งที่รู้ผ่านทางข่าวประเสริฐนะฮะฉะนั้นในข้อที่9ในความบาปใครไม่ได้วางใจในพระองค์เนี่ยเขาจะรู้เลยนะครับว่า เขาปฏิเสธพระองค์นั่นเป็นเหตุให้เขาต้องได้รับโทษนะครับส่วนความชอบธรรมนั้นเราก็จะพบว่าเมื่อวางใจในพระเยซูคริสต์พระองค์ประกาศว่าเราเป็นคนชอบธรรมทุกสิ่งเนี่ยมันเกิดขึ้นเพื่อที่เราทั้งหลายจะได้รู้ว่าพระองค์ไม่ได้ทอดทิ้งเรานะ ในเวลาที่ยากลำบากพระองค์สถิตอยู่กับเราถ้าเราสนิทกับพระองค์เราจะชื่นชมยินดีถ้าเรามีกลุ่มของผู้เชื่อด้วยการรักซึ่งกันและกันเราจะชื่นชมยินดีในขณะที่มีความทุกข์ยากลำบากเรายังเห็นการทรงสถิตของพระวิญญาณที่ภายในชีวิตในการติดตามในการปฏิบัติต่อพระวจนะของพระองค์นั้นเราก็จะชื่นชมยินดี เราเป็นคนที่ชื่นชมยินดีมากที่สุดในโลกเพราะว่าเรามีองค์พระเยซูคริสต์เจ้าครับขอพระวจนะพระเจ้าอวยพรท่านนะครับเราอาจจะไม่ได้เป็นที่พอใจเหมือนเมื่อก่อนตรงที่ในบทก่อนนี่ครับเป็นที่เกลียดชังแต่ไม่เป็นปัญหาครับพระเจ้ายังรักเราและสถิตอยู่กับเราและเสริมกำลังเราเสมอครับเราอธิษฐานด้วยกันนะครับ ข้าแต่องค์ผู้เป็นเจ้า นี่เป็นพระคุณซ้อนพระคุณจริงๆ เมื่อพระองค์ไถ่บาปด้วยองค์พระเยซูคริสต์ก็เป็นพระคุณแล้วพระองค์ทรงประทานความชอบธรรมแต่ขณะเดียวกันพระองค์ก็ไม่ได้พรากไปจากเรา พระองค์ประทานพระวิญญาณบริสุทธิ์มาอยู่เคียงข้างเราเป็นพระกำลังให้กับเราเป็นองค์สันติราชให้กับเราในสถานการณ์บางสิ่งบางอย่างความทุกข์ยากลำบากหรือการข่มเหงก็แล้วแต่หรือความเข้าใจผิดที่ผู้คนหนึ่งกระทำต่อเรานั้นอาจจะทำให้เราไม่ได้สุขสบายขาดความชื่นชมยินดีไปชั่วครั้งชั่วคราวแต่เมื่อใดก็ตามที่เรายังอยู่บนพื้นฐานที่เรียกว่าเข้าสนิทกับพระองค์ดำเนินชีวิตตามพระบัญญัติของพระองค์เจ้าสามัคคีธรรมกับกลุ่มผู้เชื่อและสนิทสนมกับพระวิญญาณบริสุทธิ์เราจะมีกำลังเสมอ และเราจะชื่นชมยินดี ชีวิตของเราเป็นชีวิตที่ชื่นชมยินดีในพระเจ้า ดุจที่ สิ่งที่เราได้ยินในพระคำของพระองค์ไม่ว่าจะเป็นเนหมีก็ดีได้บอกว่าความยินดีในพระเจ้านั้นเป็นกำลังของข้าพเจ้าขอพระเจ้าทรงอวยพรพวกข้าพระบาททั้งหลาย ที่ชื่นชมยินดีได้เพราะว่าพระองค์ซึ่งพระองค์ทรงประทานให้ และเป็นผลของพระวิญญาณพระเจ้าพระองค์เจ้าค่ะและคนจะถามเราว่าทำไมเราถึงเป็นเช่นนี้ และเราจะตอบเขาถึงความหวังใจว่าก็เพราะพระองค์ทรงพระชนอยู่ ก็เพราะพระองค์คือพระเจ้าแห่งความชื่นชมยินดีและปกป้องเราสถิตอยู่กับเรานั่นเองขอบพระคุณพระเจ้าสำหรับความดีงามประเสริฐของพระองค์นี้ในพระนามพระเยซูคริสต์เจ้าอาเมน ทุกท่านครับเมื่อท่านได้มีโอกาสเฝ้าเดี่ยวร่วมกับ CGN THAI และท่านรู้สึกว่าท่านได้รับพระพร ได้รับประโยชน์จากการศึกษาพระคำพระเจ้าร่วมกัน ขอให้ท่านได้เป็นพระพรต่อไปครับด้วยการที่ท่านจะกดไลค์กดแชร์หรือกดติดตามผ่านทางช่อง YouTube หรือ Facebook ของ CGN THAI ได้นะครับท่านสามารถมีส่วนในการที่จะอธิษฐานเผื่อพันธกิจของ CGN THAI และขณะเดียวกันท่านที่ประสงค์จะมีส่วนในการถวายทรัพย์สนับสนุนสื่อของคริสเตียนไทยให้ก้าวหน้ากว้างไกลท่านสามารถถวายเข้ามาได้ครับเพื่อจะเป็นพระพรสำหรับพี่น้องทั่วไปขอพระเจ้าอวยพรครับ
ทุกคนก็สามารถร่วมเป็นส่วนหนึ่งในการผลิตรายการ เพื่อเสริมสร้างและประกาศเรื่องของพระเจ้าออกไป ด้วยการอธิษฐานเพื่อพวกเรา อาสาตัวในการรับใช้และถวายทรัพย์สนับสนุนพันธกิจ CGN THAI ขอบคุณครับ